สวัสดีครับ พบกับผม MANDARKMASTER ในช่อง DM Channel ช่องที่มีสาระและความบันเทิงที่เปี่ยม วันนี้ผมขอนำพาทุกท่านนะครับ เข้าสู่การแกะรอยไขปริศนาสำนวน Resident Evil ที่มีท่านสมาชิกนั้นได้ขอกันเข้ามา เกี่ยวกับเรื่องราวของชายคนหนึ่งซึ่งมีตะขออยู่ในมือ ได้รับฉายากันว่า The Hook Man ซึ่งมีการปรากฏตัวครั้งแรกใน Resident Evil สามจุดห้า หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ Resident Evil สี่ Prototype ว่าประวัติของชายคนนี้มีประวัติและที่มาอย่างไร กับกระผม MANDARKMASTER นักสืบ Resident Evil Series นั่นเอง จุดเริ่มต้นการแกะรอยไขปริศนาสำนวน Resident Evil นั้นต้องเริ่มต้นขึ้นครั้งแรกในช่วงปีคริสต์ศักราช สองพันสาม ในงาน E3 สองพันสาม นั้นมีการเปิดตัว Demo Resident Evil สี่ ซึ่งลงให้กับเครื่อง GameCube โดยผู้กำกับอย่างชินจิ มิคามิ ตัวเขาเองนั้นได้เปิด demo นี้ให้ทดสอบลองเล่น จากผลที่เกิดขึ้นในเวลานั้น Resident Evil สามจุดห้า เป็นการปรับเปลี่ยนมุมมองจากมุมมองแบบกล้องวงจรปิด มาเป็นมุมมองแบบผ่านไหล่หรือบุคคลที่สามแทน และจากจุดตรงนี้เองนั้นได้รับคำวิจารณ์ในแง่ลบอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการเล็งที่ค่อนข้างจะยาก การเคลื่อนไหวที่ยังทำได้แข็งและไม่ค่อยสะดวก ศัตรูในเกมนั้นที่ออกไปในแนวของปีศาจอสุรกาย ที่ออกไปในรูปแบบของความสยองขวัญไม่ใช่การน่ากลัวในรูปแบบของอาวุธชีวภาพ และหนึ่งในศัตรูที่มีการปรากฏตัวในตัว Resident Evil สามจุดห้า Demo ตัวนี้ นั่นก็คือชายมีตะขอหรือ The Hook Man ซึ่งเราจะมาชมคลิปไปพร้อมกันเลย
Biohazard four.
จากจุดตรงนี้นะครับ เมื่อเราชมตัวคลิปจบนะครับ จะมีชายคนหนึ่งที่ชื่อกันว่ายาชูฮิสะ คาวามุระ ชายคนนี้นั้นเป็นคนที่ออกแบบ The Hook Man เป็นคนแรกในรูปแบบ concept art นะครับ โดยตัวเขาเองนั้นได้แนวคิดจากฉากนี้นะครับ ในช่วงปี สองพัน ในหนังอเมริกันฮอร์เรอร์ที่มีชื่อกันว่า The Lost Soul Lost Soul ตัวนี้หรือวิญญาณหลงทางนะครับผม เป็นหนึ่งในหนังที่เขาเองนั้นได้ใช้เป็นแนวคิดในการสร้าง The Hook Man นำแสดงโดย วีโอนา ไรเดอร์ และหนังเรื่องนี้เองนั้นเป็นหนึ่งในเรื่องราวของฆาตกรและเรื่องราวสยองขวัญนะครับ ตัวของ The Hook Man นั้นมีจุดอ่อนก็คือร่างกายของมันนั้นสามารถมองเห็นจุดอ่อนได้ด้วยของแสงไฟนะครับ เมื่อเราส่องแสงไฟจะทำให้เราเห็นจุดอ่อนของมันและสามารถโจมตีกลับได้อย่างง่ายดาย นอกจากนั้นนะครับ ตัว Hook Man เองนั้นยังเป็นหนึ่งในตัวที่ผู้กำกับนั้นมีการชอบมากๆนะครับ แล้วก็ตอนจบของตัว demo นะครับ จะมีการขึ้นคำว่า Thank you for playing ขอบคุณสำหรับการเล่นนะครับ แล้วต่อมานั้นก็คือจะเป็นการโชว์ footage ของตัวเกมต่างๆ นอกเหนือจากนี้นะครับ ในการจบ demo ของงาน E3 สองพันสาม นะครับผม และนี่ก็คือการไขปริศนาที่มาที่ไปทั้งหมดของตัว The Hook Man กับกระผม MANDARKMASTER นักสืบ Resident Evil Series ว่ามีที่มาอย่างไร ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมตั้งแต่ต้นจนจบ ชอบอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เกมดีมีสาระต้อง DM Channel ขอบคุณครับ MANDARKMASTER นักสืบ Resident Evil Series ขอบคุณครับ